ใครที่มีรักทางไกลบ้างคะ รักทางไกลเนี่ย ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ต่อกัน ความเชื่อใจกัน ความไว้วางใจกัน และเทรนจิตด้านพลังงานด้านดีอยู่แล้วอะ ส่งพลังงานดีๆให้เขา เพราะว่าโค้ชเองก็มีรักทางไกล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไว้ใจซึ่งกันและกัน มันก็เหมือนเป็นกระจกสะท้อนตัวเราอะ คุณเป็นคนแบบไหน เขาจะเป็นคนแบบนั้นเช่นเดียวกัน เมื่อคลื่นมันเสมอกัน ถ้าคุณทำตัวเองให้รู้สึกว่าเขามาอยู่กับคุณแล้วเขาปลอดภัย เขาก็จะไม่อยากไปไหน ถึงจะเป็นรักทางไกล แต่เขาเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว คุณต้องการแบบไหน คุณต้องการที่จะมีหลายๆคน คุยหลายๆคน เขาก็จะกลายเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณเป็นกฎสะท้อนให้เขาเห็นว่าคุณเป็นแบบนั้น เขาก็เป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน คุณอยากให้ชีวิตคนรักความรักคุณเป็นแบบไหน คุณก็จงเป็นแบบนั้นค่ะ อยากให้มันพัง คุณก็ทำด้านที่ไม่ดี อยากให้มันดี คุณก็ทำด้านดี ความไว้ใจ ความซื่อสัตย์ ซึ่งกันและกัน การมีเป้าหมายร่วมกันสำคัญในความรัก อืม อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ทำให้ชีวิตความรักพัง ห้ามทำค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำปุ๊บ มันเป็นกฎสะท้อนกลับทันทีว่าฝ่ายนั้นจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรักค่ะ